สวัสดีค่ะ สวัสดีไปพร้อมๆกับเจ้าแมวยักษ์ฟันปีศาจจ้ะทุกคนโอ้โอ้โอ้นั่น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  เมนูกับข้าวเย็นก็มาจ้า เอฟ ซี จ้า จัดมาจวดมาให้หน่อย โอ้โห หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าเข้าท่า เออ เออเนี่ย สะอาดสะอ้านจ้า โอ้ยโอ้ย แบบไหนนี่ โหดจังเลย โอ้ย มาอีกแล้วค่ะอ่ะ รอบที่สอง รอบที่สามหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่รู้เอาจับจับจับ เออเออจับเอาเอาจับเอา เอา เมนูเย็นของเราเอาหัวหน้าหาดูเอานั่นนั่นนี่ยังนั่นปลาไหลหน่อยโยนขึ้นโยนขึ้น เออ ปลาไหลน้อยก็มาแล้วจ้า เราต้องหาปลาปลาไหลใหญ่สิ ไหนไหนไหน โอ้ น่าจะโรย เออ โอ้แม่มึงโอ้ เออ เออ
ตักน้ำให้อาบแล้ว เอาเหล็กเส้นเส้นเลย
อ่ะเอาเอา เอา เอาเอา โอ้โห จัดไป วันนี้ร้อน เล่นโคลนใช่ไหมจ๊ะ โอ้ยหัวหน้าจรอย เอาแล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดตอกเอา ปาดอาบน้ำแน่นอนแมวยักษ์เนาะเออเออ คือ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  เอาเอาให้ทั่วถึงค่ะเอาให้ทั่วถึง เอาให้สะอาดเลยนะจ๊ะ เออถูด้วยไหมเนี่ยถูด้วย สบู่ด่วนสบู่สบู่ อี นี่แหละค่ะเจ้าแมวย่างที่อยู่ใกล้ไอ้น้ำไม่ได้ค่ะ อ่าชำระล้างร่างกายตัวเองสักหน่อย นี่ โอ้โห สุดยอดสุดยอด เอาให้สะอาดเลยนะหัวหน้า เออเอา โอ้ ยังได้เปล่า อะไร โอ้ เออ ได้ได้ป่ามาอยู่จ้า อ่ะ โอ้โห ลุ้นค่ะลุ้นค่ะ เอฟ ซี จ๋าลุ้นหาปลาไหลกันจ้ะ เดี๋ยว อ่ะ มาแล้ว ไหนอ่ะ ไป
ย้อยไม่อยากแนะนำก็สองเดียวนะ ไม่อยากแนะนำก็สองเดียวนะ
ไม่มี วางเปล่า โอ้ ไหนดูสิ ปลาสลิด ไอ้เยอะ ยังสิจ๊ะ
อย่าไปมากตัวนั้นตัวบาคอย อย่านะอย่าหาทำนะ
ว่าแม่สิมุดไปนั่นติลูกมุดไปนั่นล่ะไปไปเลย ไปเอาออกไปเอาออก โอ้ หัวหน้าจรอยเอา หัวหน้าจรอยท่าน โอ้ โอ้โอ้โอ้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ มาเรามาลุ้นกันกับหัวหน้าจรอยแคสซิ่งนะคะว่าจะหาปลาไหลได้หรือเปล่าหรือจะมีแต่ความว่างเปล่า เอาลุ้นต่อลุ้นลุ้นลุ้น ไหน โอ้ โห บ่บ่ได้บ่ได้บ่นั่นน่ะนั่นนี่นั่นน่ะอะไร งูเด้งูระวังเด้อนั่นน่ะ นั่นน่ะอยู่น้ำดินนั่นน่ะเอาออก ว่าอะไรมีเกต
โอ้เมื่อกี้ครับ ไปดูน้ำกรีนเอาดอกบัวคอขาหนูวิ่งหนีแทบตาย
อ๋อ
เจองูสิงตัวเบลอ
เออ เติบอยู่
นอนนี่บ่
ไม่หัวหน้าจะรถไม่ได้นอน
เฮ้ย ลูกเพชร มา
เอ้ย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  ขี้โคลน ขี้โคลน
นานๆจะไม่ได้มาแกล้งนี่บ่
โอ้โหบรรยากาศตอนนี้ค่ะสวยโอ้
เพิ่งจะมาถึงก็แกล้งซะแล้ว
สายของฝาก สายของฝากนวลสายสายของฝากนวลแม่ บอมันไปแล้ว
แทบตายก็ดำกรีน
ฮะ
ผมจับว่าขาหนูแต่ดันเจองูสิงตัวเบลอ ใครไปแกล้ง
ไอ้เบิ้มก็สิแกล้งนวลคิดบ้างดีๆเด้อ อ๋อ
นี่ครับยามเย็น แวะมาเที่ยวหาดมนาจุรุย
เด็กๆ
เราจะกลับบ้านแล้ว คือบ่ซื้อมา
ได้ข่าวว่าแกล้งแกล้งคนเยอะมากเลยนะวันนี้นะหัวหน้าโจ้ยนี่
เราต้อง มาเยี่ยมแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้วครับ
เอาไปเดินไปสิ เดินไปสิ
วันนี้วันเกิดก็รีบกลับบ้าน
Happy birthday to you Happy birthday to you
เฮ้เฮ้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อยู่ดีมีแห้งเด้อเอกเอ้ยอย่าถูกข์อย่ายากอย่าหูจักลำบากเด้อให้เป็นคน
ขอบคุณครับ
อ่าพ่อบ้านที่มี มีแต่ความ เจริญรุ่งเรื่องก้าวหน้าไปทางหน้าเด้อล่ะเด้อครับ
ถูก
ไป
แหลมบ่ดีหรอก
บาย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  สวัสดีค่ะ